หนึ่งคือเขาอาจจะ ขอใช้คำว่า ไม่ค่อยชอบลำบาก
อ่า
สองคืออาจจะชอบความสะดวก
อืม
และความสบาย
ความสะดวกสบาย
และยอมที่จะแลกกับเงิน ยอมนะฮะเขายอมซื้อบริการ
อืม
ดูจากปรากฏการณ์ร้านกาแฟ
อ่า
ดูจากปรากฏการณ์ร้านสระผมร้านทำเล็บร้านสปาที่เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ดูจากปรากฏการณ์ ร้านอาหารกลางคืนผับบาร์ที่เต็มหมดเลยครับเอาใจมนุษย์ออฟฟิศเงินเดือนไม่สูง ดูจากพฤติกรรมการบริโภคเช่นการอยู่อาศัยคอนโดที่มากขึ้นถึงแม้ฐานเงินเดือนเราไม่ได้เยอะงั้น ผมสังเกตว่าเจนเนี่ยมันเขาชอบความสะดวกสบายเนี่ยเขารู้สึกว่าการใช้เงินซื้อ อาจจะมองว่าซื้อสุขภาพซื้อความสุขความ แต่มันกลับแลกกับการที่เขาเนี่ย หนึ่ง ไม่ค่อยพร้อมในด้านการเงิน สองไม่ค่อยพร้อมในเงินออม สามหนี้สินที่มากขึ้น สี่นำไปสู่สถาบันครอบครัวคือไม่ค่อยพร้อมที่จะอยากมีบุตรมีลูกมีครอบครัว
อืม
มันก็เป็นภาพรวมที่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างสังคมละในที่สุดละ ทีนี้เนี่ย คุณบิ๊กมองยังไงครับ
ทุกคนอะอยากสบายหมดเด็กรุ่นใหม่อยากสบายรุ่นเก่าอยากสบายแต่ความสบายเนี่ยอาจจะต้องแลกมาด้วยหนี้สินหรือเปล่า อาจจะต้องแลกด้วยการลำบากทีหลังหรือเปล่า กลับไปสู่จุดเดิมว่าตัวเราอะ ชนะใจตัวเองในความสบายได้ไหม ตัวเราเองถ้าบอกว่า ได้โอเคคุณไม่เดือดร้อนถ้าเกิดคุณทำงานแล้วมีเงินเดือนที่สามารถ support ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้เราต้องชนะใจตัวเองว่าอย่าพยายามมีอย่าเอาคำว่าของมันต้องมีออกไปก่อน เอาแค่ว่าให้รู้เช่นอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งล่ะเดือนหนึ่งสักครั้งไหมเออ2 เดือนครั้งไหม จำเป็นไหมที่ฉันต้องไปเที่ยวทุกวันจำเป็นไหมเพราะว่าอะไรการวางแผนชีวิตเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งสังคมตอนเนี้ยคนน่ะสังเกตไหมครับว่าไม่ค่อยอยากมีลูกเพราะว่า อะไรค่าครองชีพมันสูงแต่รายได้มันไม่ตามค่าครองชีพอะแต่ถ้าเกิดแล้วเรายิ่งอยากได้ของมันต้องมีอย่างเงี้ยเออแล้วเราจะไปหาเงินมา
อืม อืม
support พวกนี้ไหวเหรอแค่ตัวเองอ่ะเขายังเหนื่อยเลยเขารู้สึกว่าฉันไม่อยากมีลูกเพราะว่าไม่อยากลำบากไม่อยาก ก็เลยมันไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะมีเอออะไรคือความพร้อมล่ะก็คือการวางแผนถ้าคุณวางแผนแล้วว่าโอเคอีก5
อืม
ปีฉันจะมีลูกในปีที่1คุณต้องทำแบบนี้ละปีที่2คุณต้องเพิ่มอย่างนี้ละ3 4พอ5ปุ๊บโอเคคุณเริ่มมีลูกคราวนี้คุณพร้อม mindset ของคนรุ่นใหม่เนี่ยผมอันนี้ในฐานะรุ่นพี่แล้วกัน
อืม
รุ่นพี่บอกว่าน้องเอ้ยพี่จะบอกว่า ปรับตัววางแผนให้ดีเพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นเช่นเราไม่สบาย เราจะทำยังไง เราอยู่ๆมีอุบัติเหตุเราจะทำยังไงคนที่บ้านคนที่เรารักเกิด มีอะไรที่ไม่คาดฝันหรือต้องการใช้ปัจจัยใช้เงินขึ้นมาแล้วเราไม่มีแผนสำรองไม่มีแผน A แผน B ถ้าถึงเวลานั้น มองซ้ายมองขวาเราทำไม่ได้นะ อยากให้น้องๆรู้สึกว่าเราต้องปรับตัววางแผนแล้วก็เปลี่ยน mindset พัฒนาตัวเองมากขึ้นอย่าอยู่ตรงที่ว่า safe zone อยากให้ออกมาลุย
เขาไม่เห็นความสำคัญว่าเขาจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ ไม่เห็นความสำคัญว่าเขาจะต้องมีประกัน ไม่เห็นความสำคัญว่าเขาจะต้องมีรถ หรือมีครอบครัวหรือมีอะไรมีเงินเดือนประมาณนี้อยู่ได้ผ่อนได้เหลือเก็บนิดหน่อยพอ มองยังไงครับ
มุมมองตรงนี้อันนี้ส่วนตัวผมเนาะ
อ่า
อย่างที่บอกครับความคิดผมคิดว่าต้นทุนชีวิตเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ครับ
เขาอ่ะอาจจะมีต้นทุนชีวิตที่ดีเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำแค่เนี้ยเขาก็ happy ละ แต่อย่างเราเงี้ยคนรุ่นเราเงี้ยเราต้องแบบ เราต้องมีภาระเราต้องมีเป้าหมายเราต้องมีคนข้างหลังเราต้องมีคนที่คอยดูแลอยู่
อืม
เราต้องมีเป้าหมายในการ ถามว่าเราอยู่ตรงนี้ได้ไหมได้แต่คนที่เราต้องดูแลวันหนึ่งเราโตขึ้น เราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเราอยู่ได้ไหมแล้วถ้าเกิดเราทำงานอยู่สมมติว่าเงินเดือน A X X X
อืม
แล้วอีก5ปีเราก็ยัง X X X อยู่แล้วตรงเนี้ยอนาคตเราอยู่ยังไงวันหนึ่งเราป่วยเราทำไง ตรงเนี้ยน้องๆต้องมองถึงเรื่องการวางแผนอนาคต เขาอาจ จะมองแค่วันนี้แหละสนุกกับวันนี้สนุกกับเพื่อนๆวันนี้แต่อนาคตอ่ะเขายังไม่ได้เริ่ม
อืม
plan แต่ถ้าจุดจุดหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เขาเริ่มโตแล้วเขาจะรู้สึกว่า ฉันเงินเดือน X X X แต่เพื่อนๆอ่ะเป็น Y Y Y ละอีกคนหนึ่ง Z Z Z ละแล้วฉันยัง X X อยู่ เขาจะ active ละเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องเริ่มละเดี๋ยวสังคม สิ่งแวดล้อมผมเชื่อว่าอาจจะหล่อหลอมเขาให้พัฒนาขึ้น ผมเชื่อว่าเป็นอย่างเพราะเด็กสมัยนี้ผมคิดว่าเขาเก่งนะ เด็กรุ่นใหม่ผมว่ามีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรที่ดีกว่าผมด้วยซ้ำแต่วันหนึ่งเชื่อว่าต่อให้เขาต้นทุนที่ดีขึ้นแต่ถ้าเขาไปเจอในสิ่งที่อยากดีขึ้นกว่านี้แหละเขาอยากมีพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
เขาจะเริ่มสู้ละ
บิ๊กกำลังจะ ชี้ให้เห็นว่าจริงๆส่วนหนึ่งที่คุณไม่อยาก อาจจะมาจากการที่เราไม่ได้วางแผนหรือเปล่า เราตีโจทย์เรามองไม่เห็นถึงอนาคตหรือเปล่า อย่างวันนี้เรามีเงินเดือน XXX
อ่า
เราอยู่บนพื้นฐานชีวิตแค่นี้แต่ในอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ก้อนที่1ก้อนที่ 2 ก้อนที่3และก้อนที่4โผล่มา
ก่อนที่สอง
แล้วเราลืมคิดไปหรือเปล่าว่าไอ้ XXX เนี่ย เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยมันไม่พอ
มันไม่พอ ไม่พอ
ค่าใช้จ่ายเขาวิถีชีวิตเขาเนี่ย หมดไปกับของที่มันต้องมี
ว่าของมันต้องมีเนาะ
ของมันต้องมีหรืออาหารที่มันต้องรองขนมที่มันต้องกิน
เออ
เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งนะแต่ละครั้งนะ รายจ่ายเราหมดไปเท่าไหร่
อืม
นะ คำถามคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เกิดค่าน้ำค่าไฟมันมากขึ้น ผมเห็นเยอะเลยนะครับค่าน้ำค่าไฟหรือดอกเบี้ยธนาคารปรับต้องผ่อนคอนโดผ่อนไม่ไหวตอนนี้แหละ
เพิ่มขึ้น
หันซ้ายหันขวาละจะยืมใครดีจะเบิกเงินเดือนล่วงหน้ายังไง
อืม
เพราะไม่ได้วางแผนการเงินไว้ก่อนไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต คือเหตุผลที่ผมกับคุณบิ๊กคุยกันหลังบ้านก็เพราะเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าเราต่างคน เห็นด้วยว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย รุ่นน้องเราโดยเฉพาะระดับรากหญ้าเนี่ยจะหาจุดยืนลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ และเราจะลงเอยเป็นแต่ลูกจ้างเขาลูกน้องเขา นะครับถ้าเราไม่ช่วยกันผลักดัน ให้สร้างเถ้าแก่น้อย ตามชุมชนหรือเถ้าแก่น้อยที่เกิดมาจากเด็กรากหญ้า